สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ
นับเป็นหนึ่งในนักเตะที่แจ้งเกิดในช่วงเบรกทีมชาติรอบนี้แบบพลิกความคาดหมายจริงๆนะครับสำหรับมาเตโอ เรเตกีกองหน้าทีมชาติอิตาลีนะครับที่ถูกเรียกตัวมาแบบเซอร์ไพรส์โดยความที่ฉายแววได้ดีมีโอกาสเป็นกำลังสำคัญของทัพอัสซูรี่นะครับวันนี้ขอบสนามหามมาแนะนะครับก็เลยอยากจะนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับมาเตโอ เรเตกีคนนี้กันครับมาเตโอ เรเตกีครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับที่ซานเฟร์นันโดประเทศอาร์เจนตินาปัจจุบันครับอายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรนะครับถนัดเท้าข้างขวาประจำการในตำแหน่งกองหน้านะครับปัจจุบันนะครับค้าแข้งอยู่กับสโมสรติเกรแต่ว่าต้นสังกัดที่แท้จริงของเขานะครับก็คือโบคาจูเนียสครับและสวมเสื้อหมายเลข สามสิบสอง เส้นทางเริ่มต้นการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเรเตกีนะครับเริ่มจากการเป็นเด็กในศูนย์ฝึกเยาวชนของริเวอร์เพลทครับก่อนที่จะโดนโบคาจูเนียร์ทีมอริตลอดกาลเซ็นสัญญาคว้าตัวมาในปี สองพันสิบหก โดยได้โอกาสลงเล่นไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเกมเปิดตัวที่เอาชนะปาโตนาโตเมื่อไม่ได้โอกาสกับทีมที่นั่นนะครับก็ทำให้ตัวของเรเตกีต้องเก็บข้าวของออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับเอสตูเดียนเตสแบบยืมตัวได้ลงเล่นให้กับทีมไป ยี่สิบเก้า นัดครับยิงได้ ห้า ประตูตลอด สอง ฤดูกาลตามด้วยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเขาได้ย้ายไปเก็บเลเวลต่อนะครับกับไตเยเลสก็ยิงได้อีก เจ็ด ประตูจาก หกสิบเอ็ด เกมจนกระทั่งได้มีโอกาสมาเล่นให้กับติเกรครับทีมนี้แหละครับที่เขาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เรเตกีครับยกระดับพัฒนาตัวเองขึ้นมามากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปีก่อนครับเขายิงไป ยี่สิบสาม ประตูจากการลงสนาม สี่สิบหก เกมส่วนปีนี้นะครับก็ยังรักษามาตรฐานดีไม่มีตกนะครับซัดไป หก ประตูจาก เก้า เกมและนั่นก็เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติอิตาลีเป็นครั้งแรกถึงจะเกิดที่อาร์เจนตินานะครับและเติบโตที่อาร์เจนตินาแต่ว่ามาเตโอ เรเตกีครับมีเชื้อสายอิตาเลียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นสายเลือดที่มาจากบรรพบุรุษนะครับโดยคุณปู่ของเขาอันเจโล ดิมาโกอพยพนะจากคากินัตติมาอยู่ที่อาร์เจนตินาส่วนคุณย่านะครับก็มีพื้นเพเป็นคนเจนัวมาก่อนสำหรับตัวของมาเตโอ เรเตกีครับเขาเป็นลูกชายของอดีตนักกีฬาฮอกกี้คาร์ลอส เรเตกีครับซึ่งเป็นระดับตัวแทนทีมชาติอาร์เจนตินาเลยทีเดียวในฐานะผู้เล่นและโค้ชที่แพนอเมริกันเกมส์และโอลิมปิกเกมส์เช่นเดียวกับพี่สาวนะครับมิคาเอล่าก็เป็นนักกีฬาฮอกกี้ตามรอยคุณพ่อเช่นเดียวกันครับเส้นทางสู่ทีมชาติอิตาลีของมาเตโอ เรเตกีนะครับผมเขาเคยได้รับโอกาสรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาชุด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบ นะครับและก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับใน South American Game ปี สองพันสิบแปด ด้วยแต่เขาก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนไปเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีนะครับเนื่องจากว่าไม่เคยเล่นในทีมชุดใหญ่ของทีมฟ้าขาวโรเบโต มันชินีนะครับด้วยความที่ขาดแคลนกองหน้าเหลือเกินนะครับในตอนนี้ก็เลยตัดสินใจเลือกตัวเรเตกีมาติดธงในชุดที่จะทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับโดยช่วงเบรกทีมชาติเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม เนี่ยโรเบโต มันชินีนะครับก็เลยตัดสินใจเลือกเรเตกีนะครับมาติดธงทีมชาติอิตาลีครับเนื่องจากว่าตอนนี้กองหน้าขาดแคลนเหลือเกินนะครับแล้วก็แม้ว่าผลการแข่งขันในเกมเจอกับอังกฤษจะไม่เป็นใจนะครับแต่สำหรับเรเตกีก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจดจำครับเพราะเขาสามารถยิงประตูแรกทันทีในเกมเปิดตัวในนามอัสซูรีนั่นทำให้เป็นเขาเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับที่ทำประตูได้ในเกมประเดิมนะครับต่อจากริคาโด ออโซลินีที่ทำเอาไว้ในปี สอง องพันสิบเก้า นะครับก็ในรอบ สี่ ปีเลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะครับเกมล่าสุดที่อิตาลีบุกไปเอาชนะมอลตาสองประตูต่อศูนย์ชื่อของเรเตกีครับก็ปรากฏขึ้นบน scoreboard อีกครั้งครับและนั่นทำให้ตัวของเรเตกีครับกลายเป็นผู้เล่นคนที่สี่บนหน้าประวัติศาสตร์ของทีมชาติอิตาลีที่ยิงประตูได้ตลอดสองนัดแรกในการเล่นให้กับทีมชาตินะครับต่อจากออสโซลินีเอนริโกเคียซาและก็จอร์โจซีนายาครับสไตล์การเล่นของเรเตกีนะครับก็เดิมทีเขาเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางมาก่อนครับก่อนที่จะถูกปรับมาเล่นในตำแหน่งกองหน้าที่สโมสรโบคาจูเนียร์สครับด้วยการที่มีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรทำให้เขาสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้มากเลยทีเดียวครับในลูกกลางอากาศรวมทั้งยังมีเทคนิคและก็วิสัยทัศน์ในการอ่านเกมที่ดีอีกด้วยจากการเล่นเป็นกองกลางมาก่อนแต่สิ่งที่ดูจะเป็นทีเด็ดของเขานะครับก็คือสัญชาตญาณในการพังประตูครับที่นับวันก็เริ่มดีขึ้นเฉียบคมขึ้นเรื่อยๆสังเกตได้จากผลงานและโปรไฟล์ที่เขาสร้างไว้ตลอดสองปีนะครับกับตีเกรในอาร์เจนตินาเขาถูกเรียกว่าเป็น new บาติโกครับหลายคนนะครับบอกว่าเขามีสไตล์การเล่นที่คล้ายๆกับกาเบรียลบาติสตูตาตำนานกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินานะครับซึ่งอันนี้นะครับได้รับการพูดโดยโรเบโตมันชินีนะครับที่เคยพูดเอาไว้นะครับว่าเรเตกีครับมีบางสิ่งบางอย่างที่เห็นแล้วนึกถึงกาเบรียลบาติสตูตาเลยทีเดียวทีมที่สนใจในตัวของเรเตกีครับแน่นอนครับโอ้พอมามีชื่อเสียงแบบนี้แล้วนะครับก็ย่อมมีทีมที่สนใจนะครับผมก็ตอนนี้นะครับมีข่าวว่า เอ ซี มิลานนะครับทีมยักษ์ใหญ่ของศึกเซเรียอิตาลีก็มีความสนใจที่จะดึงตัวเขามาร่วมทีมเช่นเดียวกันและเชื่อว่าถ้ายังโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับอีกไม่นานก็มีโอกาสที่จะได้ตบเท้าเข้าสู่สโมสรดังๆและจะไม่ใช่มิลานแน่ๆแหละครับที่ให้ความสนใจในตัวเขาน่าติดตามเลยทีเดียวนะครับสำหรับอนาคตของเด็กหนุ่มคนนี้ครับมาเตโอเรเตกี
สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ